ฝนตกฟ้าร้องเราอยู่บ้านกินแอปเปิลกันเด้อพี่น้อง กินแอปเปิล อร่อยที่สุดคือจิ้มแจ่วไปดูแจ่วกัน อุ้ยหอมเตรียมมาปรุงแจ่วกันค่ะนี่ผงชูรสหัวหอม กุ้งแห้งข้าวคั่ว พริกป่นน้ำปลาร้าแล้วก็นุ่นน้ำตาลละลายแล้วเนี่ยน้ำตาลต้มหน่อยหนึ่งละเออนี่หน้าตาก็จะแบบนี้เด้นี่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  อย่างหอมพี่น้องหอมมากเลยหอมมากเลย ใส่น้ำตาล ปลาร้า น้ำปลาร้าค่อนข้างเค็มนะ อันนี้อะไร ว้าว ผงชูรสอุ้ย พริกป่น ข้าวคั่ว กลัวมันเค็มถ้าจืดก็เดี๋ยวเติมน้ำปลาทีหลัง เบิร์ดข้าวคั่วหอมเองคั่วเองหอมนุ่มเลยพี่น้อง ขาดอะไรอีกนี่ หัวหอม กุ้งแห้ง เดี๋ยว เติมน้ำปลานิดนึง ฝนตกพี่น้องกินแข่งกับฝนเนาะ กินแข่งกับฝน คนทั่วไปเขาก็จะกัดกินเฉยๆเนี่ยแหละเนาะ อืม อืม อย่างหวาน อืม อืม แล้วเราจะทำแบบจิ้มแจ่วนะ โอเค เราจะทำแบบ จิ้มแจ่ว ถ้วยแจ่วมาปุ๊บ แอปเปิ้ลใส่ คุเล่คุเล่ อืม อืม เมื่อคนอีสานกินแอปเปิ้ล อืม อืม แซ่บหลายหลาย พี่น้องเอ้ย ลองไปทำกินได้พี่น้องแบบนี้แหละ แซ่บหลายเนี่ย อืม การันตีความแซ่บ สำหรับปาริดาแล้วปลาร้าขวดทั่วๆไปเนี่ยหอมบ่ถึกใจ อืม มันต้องปลาร้าตัวเจ้าอร่อยไปเลย นี่แหละแอปเปิลแซ่บขึ้นหลายเท่าเลยพี่น้อง อันนี้เป็น แอปเปิลทรงเพชรอ่ะภาษาอังกฤษเขาเอิ้นหยัง มันจะ หวานกรอบติดเปรี้ยวนิดๆเนื้อไม่เป็นทรายนะเนื้อจะกรอบ หวานกรอบ ติดเปรี้ยวนิดๆมาถึกปลาร้าเข้าซะแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่เป็นทรายไม่ติดฝาด อืม ให้ไปแดนลาไปก่อนเด้อ ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมชม แซ่บแซ่บอีหลีเนี่ย โดยเฉพาะเอ่อแอปเปิลพันกรอบ หอมติดเปรี้ยวนิดๆเนี่ยเขาเรียกอะไร รูปหัวใจอ่ะ พันเพชรอ่ะ รูปหัวใจอ่ะ อร่อยมากๆนะเจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye. Bye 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 bye.